คราวนี้ คราวนี้ เราพูดถึงเมื่อสักครู่เราพูดถึงแรงงานในภาคเอกชนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณแมวสาวในที่นี้อะไรก็ไม่แน่
อืม
แม้กระทั่งพนักงานของรัฐ
คิดว่าแน่มั่นคงที่สุดแล้วนะ
มนุษย์เงินเดือนภาครัฐ
อืม
วันนี้ต้องบอกว่าพนักงานรัฐก็ไม่รอด
ใช่ ใครจะเชื่อล่ะ หลายคนสมัยก่อนทำงานราชการมั่นคงที่สุด ไม่ออกไม่ถูกไล่ออกอย่างแน่นอน ถ้าทำความดีไปเรื่อยๆอยู่ไปได้
หรือไม่ต้องทำดีหรอกความชั่วไม่ปรากฏชัดเจน
เออ ความชั่วก็ได้ไม่ปัก
ก็อยู่ได้เรื่อยๆ
ใช่
แต่
ยุคนี้ไม่ใช่นะ
เมื่อวานมีคำสั่งปลดฟ้าผ่า เก้าร้อยหกสิบเอ็ด พนักงานของรัฐ
อืม
เหตุเกิดที่องค์การค้าของสกสค
ค่ะ
ฟังดูไม่คุ้นหูใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าผมบอกว่าองค์การค้าคุรุสภานี่คุ้นใช่ไหมครับ
โอ้รู้จักละ คนเก่าคนแก่คุ้นมากชื่อนี้ค่ะแม้จะเปลี่ยนชื่อมาอย่างยาวนะ
คุ้นใช่ไหมครับ
แต่คนยังจำได้ว่าองค์การค้าคุรุสภา
พูดถึงองค์การค้าคุรุสภาคนจะจำได้
ค่ะ
ปัจจุบันเขาเปลี่ยนชื่อเป็นองค์การค้าสกสค
ค่ะ
เพราะต้นสังกัดเขาเปลี่ยนจากคุรุสภาเป็นสกสค
ถูกค่ะ ก็เลยต้องเปลี่ยนตาม
สกสค ย่อจาก
นี่เลยค่ะ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา
ก็มาเป็นต้นสังกัดขององค์การค้าแทนคุรุสภา
ใช่ค่ะชื่อจะยาว
จึงเรียกว่าองค์การค้าสกสค
สก สค
ด้วยความเคารพนะพนักงานขององค์การค้าสกสคทั้งสิ้นมีอยู่จำนวนเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันกับสามสิบห้าคน
หนึ่งพัน กับ สามสิบห้า ฟังให้ดีนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคำสั่งปลดพนักงานเมื่อวานขององค์การค้าปลดทั้งสิ้น
อืม
เก้าร้อยหกสิบเอ็ด คนจาก หนึ่งพัน กับ สามสิบห้า
ค่ะ
เหลือติดองค์การเหลือติดองค์การ
ที่ยังอยู่ที่ยังอยู่ เจ็ดสิบสี่คน
เหลืออยู่เจ็ดสิบสี่คน
เจ็ดสิบสี่คนค่ะ จากพันกว่าคนเมื่อวานเขามีคำสั่งค่ะ
เอากันอย่างนี้ในคำสั่งเขาอ้างเหตุอย่างไรครับในคำสั่ง
อืม ค่ะ ก็บอกว่านะคะ ประสบภาวะการขาดทุนต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลามากกว่า สิบห้า ปี องค์การค้าของสกสคจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเลิกจ้างพนักงาน เจ้าหน้าที่เพื่อปรับปรุงอัตรากำลังและผลประโยชน์ตอบแทนขององค์การค้าของสกสคให้สอดคล้องกับภารกิจ
อืมเอากันอย่างนี้ ปลด เก้าร้อยหกสิบเอ็ด คนเหลือติด
เจ็ดสิบสี่
หน่วยงานเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่เหรอ
ไม่ถึงร้อยด้วย
เจ็ดสิบสี่เหรอ
เจ็ดสิบสี่ ไม่ถึงร้อยคนใช่ค่ะ เจ็ดสิบสี่คน
เหลือเจ็ดสิบสี่
อืม ในข่าวเขาเขียนว่าเหลือ เจ็ดสิบสี่ คนค่ะ
เหลือเจ็ดสิบสี่
อืม
จาก หนึ่งพัน กับ สามสิบห้า ใช่ไหม
ค่ะ
จาก หนึ่งพัน กับ สามสิบห้านะก็เหลืออยู่เจ็ดสิบสี่นะ
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าไอ้สภาพอย่างนี้นะไม่ปิดก็เหมือนปิด
ไหวไหม ไหวไหม เจ็ดสิบสี่ จะอยู่ต่อรอดอย่างมั่นคงไหม
ต้องบอกก่อนว่าองค์การค้าคุรุสภาหรือองค์การค้าสกสคเป็นเป็นหน่วยงานของกระทรวงศึกษาธิการที่ทำหน้าที่ในการผลิตตำราเรียนอุปกรณ์การเรียนขายมาโดยตลอด
พิมพ์ตำรา ใช่ค่ะ
ทำธุรกิจพิมพ์ตำราเรียนอย่างเจ๊งได้
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ทำธุรกิจขายตำราเรียนวันนี้ยังต้องปลดคนงานหนึ่งเก้าร้อยหกสิบเอ็ดเหลือติดไว้แค่เจ็ดสิบสี่เกิดอะไรขึ้น
อืมขาดทุนไงเขาบอกขาดทุนมานานแล้วสิบห้าปี
แต่เที่ยวนี้เป็นการปลดฟ้าผ่านะ
ใช่เพราะว่าทุกคนไม่รู้กันล่วงหน้านะหลายคนนี่บอกตรงเลยนะตกใจอ่ะ
คือถ้าย้อนข่าวถ้าย้อนข่าวนะฟังให้ดีนะถ้าย้อนข่าวนะถ้าย้อนข่าวกลับไปเมื่อเมื่อเมื่อเดือนมีนาคม
เออ ค่ะ ค่ะ
ต้นปีนี้เอง
อืม
เมื่อเดือนมีนาคมสกสค ก็ก็เอาเงินจากกระเป๋าพิเศษ
อืม
คือสกสคเนี่ยเป็นหน่วยงานที่มีลักษณะเฉพาะสกสคเนี่ยจะมีหน่วยงานที่มีกระเป๋าโดเรมอน
อืมขาดเงินก็ไปขอเหรอ
กระเป๋าโดเรมอนหรือกระเป๋าเงินผีก็ไม่รู้นะ
อืม อืม
ไอ้เงินฌาปนกิจอะไรก็ไม่รู้อะช่างมันจะโอ้ปวดหัว
เออเออเอออ่ะ
นะนะนะเขามีเขาจะมีกระเป๋าโดเรมอนเขามีกระเป๋ากายสิทธิ์อยู่กระเป๋าหนึ่งเป็นกระเป๋าพิเศษ
อืม ค่ะ
สกสคเขาควักเอาเงินในกระเป๋าพิเศษ สองร้อยล้านให้องค์การค้ากู้เพื่อไปใช้หนี้บริษัทขายกระดาษ
พิมพ์ตำราไงต้องใช้กระดาษ ติดหนี้เขาอยู่เขาฟ้อง
องค์การค้าเจ๊งทุกปีสิบห้าปีที่ผ่านมาเจ๊งทุกปี
อืม
ยอดขาดทุนสะสมนี่ก็หลายพันล้านอยู่
อืม
ช็อตเงินสด
ค่ะ
เป็นหนี้เป็นสิน
อืม
ซัพพลายเออร์ขายกระดาษก็ฟ้องศาล
อีลุงตุงนัง
ดังนั้นต้องให้ยืมสองร้อยล้านเพื่อเอาไปใช้หนี้
เอาไปเคลียร์
แสดงว่าเพื่อเพื่อให้ธุรกิจมันเดินต่อได้ไง
ใช่ไม่งั้นจะพิมพ์ยังไงอะเขาไม่ส่งกระดาษอะ
ถูกถูกถูก
อืม
ตอนนั้นทุกคนก็อุ่นใจ
เอ้ย
ทางพนักงานก็อุ่นใจว่าเฮ้ยยังไง
ไปต่อได้
ไปต่อได้เขาดูแล
เออเห็นไหมเนี่ยควักสองร้อยล้านมาเคลียร์หนี้ที่มันฟ้องเรื่องกระดาษเดี๋ยวไงก็เดินต่อได้
ขยับมาอีกทีขยับมาอีกทีเมื่อวันที่สิบมิถุนายนที่ผ่านมานะ
ใช่ค่ะ
ช่วงเกือบเกือบกลางเดือนที่ผ่านมาก็เดือนนี้นี่แหละ
ดูเหมือนก็ยังสัญญาณดีไม่มีอะไรที่เป็นสัญญาณร้าย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณณัฐพล
ทิพย์สุวรรณ
ทิพย์สุวรรณยังให้สัมภาษณ์ยังให้สัมภาษณ์ว่า
อืม อืม
องค์การค้าดีขึ้น
ใช่
เริ่มจะมีกำไร
เขาไปอุดรอยรั่วไอ้เรื่องพิมพ์ตำราที่มีปัญหาต่างๆเขาไปอุดไปแก้ไขแล้วนะ
เริ่มจะมีกำไร
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อวานวันที่เท่าไหร่ครับ
เมื่อวานนะคะวันที่สามสิบ
แต่แต่คำสั่งปลดพนักงานเซ็นวันที่ยี่สิบเก้า
มิถุนายนค่ะ ใช่ค่ะ
เอามาเผยแพร่วันที่สามสิบวันสิ้นเดือน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นคำสั่งปลดหลังจากที่บอกว่าเริ่มดีขึ้นเริ่มมีกำไรละ
อืม
เมื่อวันที่สิบมิถุนาย
ยังมีความหวังกันอยู่เลย
นยี่สิบเก้ามิถุนาออกคำสั่งปลดเก้าร้อยหกสิบเอ็ดคนอยากจะบอกว่าพนักงานของรัฐวันนี้ก็ไม่รอด
อืม ดูไว้ดูไว้
หวาดเสียวเหลือเกินคุณณัฐพลก็อธิบายบอกว่าก็เป็นการปลดทั้งน้ำตาแหละ
อืม
มันไม่มีทางเลือก กรุณาอย่าโทษผู้บริหารเพราะผู้บริหารชุดปัจจุบันก็เพิ่งมาใหม่
ค่ะ
ก็มารับขี้ว่ากันอย่างนั้นเถอะ
อืม
มันเป็นอะไรที่สร้างกันเอาไว้ในในอดีตแล้วก็หลายยุค
สะสมกันมานานไง
หลายสมัย
อืม
ปัจจุบันนั้นก็ขัดตาทัพก็เข้าไปในจังหวะที่
จะไปแก้ไปเคลียร์
ถึงจุดฝีมันเต็มที่ละ
ค่ะ
ฝีมันสุกเต็มที่ละถ้าไม่บ่งเอาออก
อืม ไปต่อไม่ไหว เขาบอกว่าถ้าปล่อยไปเรื่อยๆแบบนี้จะมีหนี้แตะนะพันหมื่นล้านด้วยนะ
ยังไงก็ไม่ได้
เขาบอกถ้าปล่อยอย่างเงี้ย ทิ้งไปเรื่อยๆจ่ายกันไปเรื่อยๆแบบนี้
แสดงว่ามันก็คงจะหนัก
อืม
ทีนี้ทางสหภาพแรงงานขององค์การค้าเนี่ยเขาก็ นัดแถลงข่าวใหญ่
ค่ะ วันที่สองกรกฎาคม
วันที่สองกรกฎาคมก็คือวันพรุ่งนี้
ใช่ตอนเก้าโมงเช้าแถลงเกี่ยวกับการถูกเลิกจ้างเนี่ยแหละค่ะ